สบายดีพี่น้องป้องปายอ้ายชายหญิงก้าวทักทายสบายดีพี่น้องคู่คนเด้อครับเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อเอาบุญกฐินนำตาดุยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ เริ่มเนาะมื้อนี้เป็นมื้อมื้อโฮมเด้อพี่น้องเอ้ย อ่าวันที่ห้าเนาะ วันที่ห้านี่เป็นมื้อโฮมอันตาดุยกับยายเตี้ยก็ กำลังพากัน หนีบต้นกันเนาะ ต้นกันที่เราเอาไปรวมไปรวมในกองกฐินหั่นละ แต่ด้วยการมีจิตศรัทธาเว้าง่ายก็ดี พร้อมทั้งครอบครัวลูกเต้าเล่าหลานเนาะ พากันเอ็ดต้นกันก็ยายเตี้ยเราก็เลยว่ารจนาตะดุยก็เลยว่าอันเอาเอาเงินมาอัน มาติดเฮ้ยว่าซั่นเนาะพี่น้องก็ แวะเฮามาเบิ่งมาเอาบุญมาโมทนานำกันเด้อพี่น้องได้บุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งคลิปตะดุยแล้วก็สาธุการว่าซั่นเถาะเนาะพี่น้องเนาะได้บุญได้กุศลนำกันตั้งจิตตั้งใจ รวมทำบุญทำกุศล <laughs> เฮ้ยว่าซั่นเถาะ <laughs> เฮ็ดบุญก็ได้บุญเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าบุญบุญนี้มันก็คือการกินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่มได้พี่น้องเอ้ย มันบ่ไปอิ่มท้องเขาพุ่นผู้บ่กินว่าซั่นเถาะเนาะพี่น้องมันก็แม่นความเห็นเด้เนาะ <laughs> ผู้เลิกกินผู้นั้นก็อิ่มคือว่าแหละเนาะ <laughs> ได้พี่น้องเอ้ย สาธุการก็ได้คือกันพี่น้องเอ้ยสาธุว่าซั่นเห็นเอาบุญเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ตะดุยก็มา พาพี่น้องมาชมบรรยากาศเนาะมื้อโฮมบุญเนาะ วันนี้วันรวมบุญนะจ๊ะพี่น้องจ๋าว่าซั่นเถาะ หลังจากเฮานิบเรียบร้อยเฮาก็ เราไปโฮมในกองกฐินเนาะหลังจากเฮาติด ติดเงินเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะติดต้นกันว่าซั่นเถาะ เว้าเฮอ อันนั้นก็เอาไปร่วม ในกองกฐินหั่นละ บัดแล้วเพิ่นก็ละถวายบัดนี้ก็ทางวัดทางว่าเพิ่นก็ละสร้างละสาพัฒนาวัดพัฒนาว่าเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อว่า เป็นสถาวรว่าถาวรวัตถุหรือว่าเพิ่นละสร้างเพิ่นก็ แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ถือว่าได้ย่อมือสุดซ้อแล้ว อันนี้ก็คือตะดุยเอาเฮามาในกองอำนวยการเลยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เอาเข้ามาในกองอำนวยการเพื่อที่จะมามอบหรือว่าอันยังมีท่านถวายได้พี่น้องเอ้ยมามอบสะก่อนเนาะ มามอบให้คณะกรรมการเพื่อที่จะเอาเข้าไปร่วมนะครับเนาะไปรวมอยู่ในกองกฐินหัน หลังจากหันเฮาจังมื้ออื่นพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ยจังจังละทำการถวายกันคอยติดตามส้มเนาะพี่น้องเนาะติดตามส้มในสองตาดุยนี่แหละพี่น้องเอ้ย ตาดุยกะละเอ็ดถ่ายทำคลิปเพื่อพี่น้องพี่น้องป้องปายได้เบิ่งเนาะ จนกว่าละฮอดมือถวายเรียบร้อยพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ตาดุยก็ขอมกขอบเจอพี่น้องป้องปายอายไส้หญิงเด้อที่แวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอเนาะสองตาดุ่ยยูเซอร์เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า และก็ผู้ที่กำลังละเฮามาติดตามสองตาดุย ตาดุยก็ไม่ได้มีเพลหลายดอกพี่น้องเอ้ยก็เป็นวิธีวัฒนธรรมเนาะที่ตาดุยเอ็ดลงในสองก็ขออนุญาตบัตรคำเด้อพี่น้องเด้อจากนี้ก็ขออนุญาตบัตรคำจบคลิปลงสำนีเด้อพี่น้องเด้อสาธุเด้อพี่น้องเด้อเอาบุญนำกันเด้อครับผม